การประเมินคุณภาพภายนอกรอบ ห้า ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน การศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ นักเรียนมีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อมและสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ มีความสามารถในการคิดและการใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ของเด็กประถมวัย ให้รู้จักพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยเรียนรู้ผ่านการเล่นจากกิจกรรมเกมการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กสามารถฟัง พูด สื่อสารตอบโต้ และเล่าเรื่องราวต่างๆได้ สามารถอ่านภาพ สัญลักษณ์ และสามารถวาดภาพขีดเขียนได้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ มีความสุข ร่าเริงแจ่มใส แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย เข้าใจความรู้สึกของตนเอง และคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น สามารถควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาทได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพเด็กประถมวัย เพื่อให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่น สามารถเล่นและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่พึงประสงค์ มาตรฐานที่ สอง การบริหารการจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย และการพัฒนาคุณภาพ การบริหารการจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท มุ่งเน้นการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานความเป็นไทย และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท ได้กำหนดนโยบายและทิศทาง กลยุทธ์และแผนงาน ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ มีการบริหารอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถวัดผลสำเร็จได้ มีการนำผลมาประเมิน เพื่อเป็นการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารการจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครู บุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่าย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยโรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท ได้จัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท มีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท มีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการใช้สื่อและอุปกรณ์ที่เหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่น ให้มีความมั่นคงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท มีการจัดสวัสดิการ ด้านโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ มีการตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมโรคแพร่ระบาด ติดตามและเฝ้าระวังการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท มีการพิจารณาและคัดกรองเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือ มีการสังเกตและบันทึกลักษณะพัฒนาการหรือพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก เพื่อสื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และมีการประเมินผลการนำหลักสูตรไปใช้ เพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ครูมีการจัดกิจกรรม พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมร้อยลูกปัด กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางการ กิจกรรมถอยสนุกบุกสนาม เป็นต้น ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมกลุ่มในชั้นเรียน ด้วยการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม Active Learning ที่หลากหลาย การพูดในโอกาสต่างๆ การหาเสียงเลือกตั้งสภานักเรียน ผู้เรียนคิดออกแบบสร้างสรรค์ชิ้นงาน ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการกลุ่ม ลงมือปฏิบัติจริง ด้วยกิจกรรมที่สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีกิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งเสริมความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ผู้เรียนมีกระบวนการทางเทคโนโลยีที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่นการออกแบบหน้าปกแฟ้มสะสมผลงาน ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามเป้าหมายของหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยผู้เรียนได้ผ่านการทำกิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมกีฬากลุ่ม กิจกรรมวันสำคัญ เช่น วันลอยกระทง วันภาษาไทย และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ผ่านกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ได้แก่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม สถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง จนเกิดพัฒนาการการเรียนรู้ที่มีระบบสารสนเทศ เพื่อกำกับ ติดตาม วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำผลมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในรุ่นต่อไปอย่างเหมาะสม และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป
โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณามาประเมินและให้คำแนะนำอันมีคุณค่า ทางโรงเรียนจะน้อมรับทุกข้อเสนอแนะ และนำไปพัฒนาต่อไป ขอบคุณค่ะ